เอ้ย โงกเหลืองจ้า มื้อนั้นเฮาเอาไข่เท่าใดล่ะ
โอ้ย ดอกนี้ครับผม
ใหญ่หน่อยเนาะ
โอ้ย ดอกเดียวงามครับผม
ใหญ่คือกันเนาะ จ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 13 เนาะ
ครับ
13 สิงหาคม ปี 67 จ้า ผ่านวันแม่มาสดๆ ร้อนๆ เนาะ
ครับผม
จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่ามื้อนี้พิกัดเฮาบ่ได้ปีนภูปีนเขาเนาะ
แม่นครับผม
พาพ่อกิ๊กหาป่าล่างจ้าพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เวลาหาเฮาก็สิบ่หลายปานใด มีนัดส่งเห็ดให้พี่น้อง FC เฮาเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า ไปหาแบบฟ้าวๆ นี่สิได้สิหมานบ่เนาะจ้า มาแล้วเฮาก็สิหารอเบิ่งเห็ดกอก่อนคือเก่าล่ะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับ ป่าล่างสิมีเห็ดอิหยังเกิดใหม่ๆ ให้เบิ่งบ่ครับผม เปิดงานดอกแรกแหกหมานครับผม เข้ามาเลาะเห็ดกอคือเก่าเด้อครับผม
ดอกงามๆ เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ ขาเพิ่นลึกเลย
งามเนาะ
งามจ้า เปื้อนแน่ ฝนตกเบิดคืน
อันนี้ดอกสองครับผม
ดอกสองกับ
เปื้อนคือเก่าครับ เพราะว่าฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ครับผม
ดึงบ่ออกเลยอ้าย ต้องได้จิ้มซอยจ้า ดอกรุ่นๆ เดียวกันเลยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ โอ้ มื่นอะ
<laughs> เหมือนถืกฝนเนาะ
มื่นเห็ดดิน
<laughs> เห็ดแดงหลังซ้ำครับผม
แม่นจ้ะ
เอาหลังแหล่ขึ้นมาอยู่ดอกเดียวจนเถินมาอยู่
สาวเหล่อยู่ผู้เดียวบ่ได้ย้านหยังเลยจ้ะ
โอ้ย เห็ดถ่านเลยครับ
มาพ้อถ่าน
เอาถ่านเลยครับ อันนี้เป็นคนเอาถ่าน
พอถ่าน
<laughs> คุณน่ะ เมื่อกี้
เอ้ย พอถ่านก็เอาถ่านเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ถ่านจุ่มๆ อยู่จ้ะพี่น้อง อึ๊บ ว่ามื้อนี้เราก็สิได้ไปส่งเห็ดให้พี่น้อง FC อยู่เนาะ
แม่นครับผม หาแบบฟ้าวๆ คือเก่าครับมื้อนี้
ผู้เพิ่นสั่งไว้จ้ะ พ้อเห็ดหยังก็เอาค่ะ ท้องขาวงามแฮงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
จ้ะ นี่จ้ะ
ถ่านใหญ่เด้อครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้ อ่อนกันอยู่เนาะ
ซ้อนกันจ้า แกงกระเสบมันกระเสบอยู่เด้อจ้ะเห็นว่าเพิ่นดำๆนี่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้ก็บานงามจ้ะ
ท้องขาวจนพูนเลยเนาะ
<laughs> จ้ะ
งามแฮงครับผม พี่แม่กิ๊กเห็ดกอ
สองดอกกันอ่ะ
สองดอกวะ โอ้ย เป็นจังได๋ท้องเพิ่น
แมงกิน
แมงกินแน่บ่
ปาด ดึงขาดปุดเลยจ้ะ นี่ดิ ดอกที่แม่กิ๊กว่านะ พอกิ๊กเห็นดอกเดียวนี่ จ้า จ้า
โอ้ย งามคือกันครับผม
จ้ะ ดอกลุ่นๆ นี่เลย ไม่ต้องปกไว้ นี่อีก อีกจ้าพี่น้อง
เหลืออีกครึ่งนึงเนาะดอก
ใบมันปกใบเดียวเนาะ
<laughs>
จ้ะ บ่มีแมงกินเลยจ้ะดอกนี่ ปลอดภัย
โอ้ย ดอกนี้ครับผม
โอ้ย ใหญ่หน่อยเนาะ
ดอกนี้ยังเหลือดอกใหญ่ๆ ให้อยู่เนาะ
จ้ะ
ท้องขาวๆ ครับผม
จ้ะ อู้ ดอกนี้ก็สวยจ้า ยังอีกดอกนึงได้อ้ายทางนั้น
โอ้ย จ้า ดอกเดียวงามครับผม
ใหญ่คือกันเนาะ
ใหญ่ครับผม ดอกใหญ่ๆ
จ้ะ จ้ะ อิงกกไม้อยู่นี่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
เอา กำลังพ่นครับผม เขาสีแล้วครับผมนี่
สองดอกจ้ะ ดอกไล่กันเลย ดอกเท่าๆ กันเลยจ้ะ อันนี้เห็ดแดงหนาด้วยจ้ะ
แม่นครับผม ยังหนาดอกงามๆ อยู่ครับ
จ้ะ
โอ้ ส่งดอกงามเลย โอ้ งามๆ ครับ
อีอยู่ใบตองนี่งามทีละค่ะ จ้ะ สาวแหล่จ้า
โอ้ ดอกขาขาวดีครับ
อีกจ้า
ดอกข้างกันเพิ่นจะเปื่อยแล้วเนาะ
เป็นเชื้อจ้ะ
นี่ครับผม
นี่ สองดอก
โอ้ บ่ได้มาเมื่อวานนี่ครับผม เมื่อวานขึ้นภู มื้อนี้เพิ่นกะบานครับผม แถวป่าลาง
เมื่อก่อนเฮาก็บ่ได้ขวมมาพี้ดอก
เนาะ เมื่อก่อนก็บ่ได้ขวมมาเนาะ
แม่ จ้ะ จ้ะ ปีนห้วยบ่อ้าย
โอ้ย ขา
เศร้าว่ามันปีนภู <laughs> ดอกนี้งามหน่อยเนาะ
แม่นครับ ตัวดอกนั่นดิ
ดอกนี้แมงกินไปแล้ว ให้มันเป็นเสือซะ อีกจ้ะ เห็ดผึ้งเขาอ่ะ
เพิ่งเขาแค่เมื่อกี้
ผึ้งข้าวเคนจ้ะ เห็ดผึ้งก็ได้ดอกนี่
เอาง่ายเลยเนาะ
ดอกง่ายจ้ะ เอาแดงนะจ้ะบัดนี้ นี่นี่หลายดอกตัวนี้อ่ะ
ใช่ละ
นี่ดิ
เอา แค่เห็นดอกเดียวได้มั้งหัน
อุ้ยดอกเดียวจังไหนพี่ดิ พี่เดอีก
โอ้ดอกงามๆอยู่เนาะ
จ้ะ
ตัวแม่กินขาก็มี
จ้ะ นี่อีกแม่นบ่นี่โอ้บ่แม่น นี่แดงนะจ้ะ
เฮ็ดหยังทางใน เฮ็ดหลังแร่บ่ โอ้
เขามาเลือกเอาที่ละมันบาน
บานบ่ อ๋อบานครับผม
เอาแต่ดอกแข็งๆมันจะบานจังสิเขาก็บ่เอาต้น
เป็นเสือไปเนาะ
นี่เขาก็เอาดอกนี่
<laughs>
จ้ะ
โอ้ยท้อง เป็นเสือจ้ะ
นี่จ้ะ พี่ ข้างๆกัน จ้ะ อีกจ้ะ
โอ้หมูแดงก็ลงมาเมื่อกี้
หมดแดงหมดแดง
ฝนตกคนมักลงมาหาเรากินเนาะ
ลงมาหาการอายนะ
<laughs> แดงครึ่งๆอยู่นี่เฮ็ดก่อครับผม
ตัวแดงจ้ะโอ้ขางามเลยอะ จ้ะ
เฮ็ดก่อบ่เมื่อกี้อ้าวเฮ็ดแดงอยู่โฮมเดียวกันกับเฮ็ดก่อเนาะ
บ่แม่นอ้ายเห็ดแดง แม่นแดงคือกันแต่บ่แม่น เอ้ย งอกเหลืองจ้ะ มื้อนั้นถ้าเอาไข่ เท่าใดหายสี่ไข่ได้น้อยอยู่นี่
สี่ไข่
มื้อนี้ เหลือได้บานโอ้เหลือได้ตูมสอง
<laughs> เดินได้บาน
เหลือได้ตูม
ตื่นเต้นเฮาแต่เห็นเฮ็ดละโงกสองดอกแหลกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแต่เขาก็สิมีซ้ำนี่หลาย ก็แดงจ้ะ กำลังสีขาวสีเนาะ สองดอกจ้ะไอ้อยู่นี่
แดงหนาเนาะครับนี่ นี่ครับผม
โอ้แม่งกินหลังเพิ่นนิดหน่อยเนาะ พี่อีกดอกนึงไอ้ คือเห็ดอันนี้ไอ้
เฮ็ดอันนั้นตัวน่ะ
เห็ดหยังเกาะกอมน
ข้อมูลตัวนี้ดิ
ตัวนี้จังคือแดงหนาโอ้ ยุงกัดหัวเขา อีกดอกหนึงจ้ะ
ขาขาวแห่งเนาะอวบ
ดอกนี้แม่งกินเป็นเสือ ท้องขาวอยู่เลยเพิ่น กินกับเบิด สาวเหล่บ่อ้าย ถ้าหน้าหวานเนาะ
แม่น
ใช่แม่นบ่อ้ายนี่
<laughs>
โอ้ยหายากครับพี่น้อง เห็ดแดงนะจ้ะ สิพาอวยแล้วเนาะ
ครับผมสิพาอวยกลับบ้านแล้วครับผมสิรีบไปส่งเห็ดให้ FC ครับผม ก็สิแวะเก็บเอาเห็ดโอ้ เก็บเอาผักครับผม <laughs> ผักสมเด้อครับผม
ผักออบแอบ
ผักออบแอบส้มออบแอบนะครับผมเขาเอิ้น ครับผมมื้อนี้เห็ดก็หายากเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
เขาเรียกว่าผักออบแอบนี่จ้าลักษณะใบเพิ่น
เนาะ
ข้างล่างจะเป็นสีจังสีนะคะ ออกม่วงๆเนาะ
แม่นครับผม ใส่แกงเห็ดดอกสมๆแล้วครับผม
เส้นผักติ๋วแล้วจ้ะ
แม่นครับผม ไปครับผม เรื่องผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผมเพราะว่า เฮ็ดก็หายากแล้วครับมื้อนี้ หรืออาจบางพื้นที่เพิ่นอาจสิมีอยู่กับบ่ฮู้เด้อครับ
เฮ็ดปวกกับบ่พอเลยเนาะ
มื้อนี้บ่พอเฮ็ดปวกครับผม
ไม่เจอเลยปวกตาบปวกบ่ตาบก็บ่พอเลย
<laughs> ปวกไฟปวกหยังที่เขาเก็บกันกับบ่พอครับมื้อนี้พอกิ๊กกับแม่กิ๊ก
บ่พอเลย เสือแดงเบิดหมา
บ่พอเพราะปวกครับผมแม่กิ๊กว่าเสือแดง บ่แรงฤทธิ์เด้อครับมื้อนี้
เอานี้เลยเนาะ
จ้า
แบบเปล่าเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้เก็บเห็ด แต่ก็พอได้อยู่จ้ะพอได้ตาหนึ่งอยู่อ้าย แต่ว่าเป็นเห็ดรวมๆเนาะจ้ะวันนี้
ครับผม
วันนี้เอาหอดทานจ้ะพี่น้องเก็บเป็นคนเอาทานจ้ะทานอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะ จะเป็นเห็ดทานแน่เห็ดนาแหล่แน่เนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็เห็ดแดงกอแล้วก็เห็ดแดงหนาจ้ะพี่น้องแล้วก็ละงกนี่มีสองจูมจ้ะ พอกี้กับแม่กี้แค่นั้นละจ้ะ
<laughs> คนละดอก
จ้ะ
ตาหน่อยบ่ได้ออกงานนะครับวันนี้
ตาน้อยไม่มีอะไรค่ะมีผักเอาเปรียบมัดหนึ่ง
ครับผม เอาสรุปว่ากับมานพอได้อยู่ครับมื้อนี้ให้กับบ่หลายปานใดครับผม
แต่สำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่13จ้ะสิงหาคมปี67จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจอีกคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ